เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาแล้ว ได้หนึ่งสองสามแล้ว
สี่สี่สี่
สี่เหรอ
เงาหนึ่งเงาหนึ่งได้นี่
ประมาณ สี่เม็ด สี่เม็ดก็ได้แล้วครับกระสอบใหญ่หนึ่ง นี่ นี่คือมันแก้วมันเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตัวนี้ก็
สวัสดีครับวันนี้ เราได้พาเด็กน้อยนะครับมาหนีโควิดนะครับหนีโควิดจากตัวอำเภอ แล้วเราก็มา สวนมัน นะครับสวนมันเทศญี่ปุ่นนะครับที่เราเคย ถ่ายทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับ วันนี้เราก็ได้ขุดแล้วนะครับเห็นไหมครับ
ถ้ามันเห็นมอดไปบักใหญ่ได้นี่ฮะ
ยายกำลังขุด
คุณยักษ์กระสอบ
นี่ อันนี้คือ
เนี่ยนี่เอาไป
มันญี่ปุ่นนะครับ
เก็บใส่บังละ เดี๋ยวไปนะพี่ไปเกี่ยวฮะเออบังละเกี่ยวอยู่ไปอยู่ที่เกี่ยวกองที่เกี่ยวนี่ใบมานี่ กองไว้นี่เอา ที่ได้เอาไปคุย
มันญี่ปุ่น
นี่เอาคุยออกมาผูกไว้
นะครับ
มันไม่ได้ไปเลี้ยงคุยได้
เกี่ยวตรงนี้เหรอ
เด็กๆทำอะไรบ้าง
ยายเกี่ยวตรงนี้เหรอ
น้อง
เออ
ยาย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ยาย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเอามันแก้วนี่นะคะนี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
เงี้ยวหัวมันได้ไหมล่ะ
มันแก้วไหนยกขึ้นสิ
ยังไงก็เงี้ยวหัวมันเหรอ
ยกขึ้นดู
นี่เลย
โอ
โอ้
้ ได้โอ้ใหญ่จริงเลย
อันอันนี้น้องเอาได้
อันนี้น้องเอาน้องเอาเหรอคะ
ใช่น้องเอาได้
ใหญ่ไหมคะ มันชื่ออะไรนี่ มันชื่ออะไรนี่
เออมันชื่อไอ้อ้วน
มันชื่อไอ้อ้วนเหรอคะ
มัน
โอ
กิน้ กินจุมาก
ครับ มันมันญี่ปุ่นเหรอวะแม่นเหรอวะอันนี้เนาะ
เออหากที่ญี่ปุ่นอย่างนี้ก็มันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอ้าว โคตรแห้งกับมันเสียมซับมันเป็นเงาเป็นเงาอยู่โอ้ย เบิ้งมือเท้ายายคุดสักก่อน
น้องก็ออกก่อนสิลูก
เบิ้งเบิ้ง ชิมซีซับ
เอออ้ายเกี่ยวออกมาเลยเดี๋ยวเอาไปให้ควายเราน่ะ
โอ้สวัสดีหมาจะขุดทำอะไรเนี่ย
ดูนะครับ
นั่นก็เป็นหนึ่งยายงัดคือสะก่อนจะพอจิ้ม มันสิหัก
ตอนนี้ตอนนี้เรา
บ่ยอม เอา
เราทำนะครับก็คือ
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ขวดมันในเด้อนี่นี่นี่
ได้หนึ่งกระสอบแล้วนะครับหนึ่งกระสอบแล้วตั้งแต่เช้า เรามาช้านะครับ
ยายเก็บในคู่ฮะเก็บในคู่ใส่นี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 ่เก็บใส่นี่ไว้มันเต็ม
เด็กคนนี้ทำอะไรเนี่ย ใครอยากได้พันธุ์มันญี่ปุ่นมาเอาเด้อ
ลูกขึ้นนี่เออ
<laughs> เยอะมากนะครับ
ใส่หนังเออนี่นะ
ทางนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับที่เราปลูกกัน
อืม
ตรงนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ หนึ่งปลูกพร้อมกับมันไปเลยนะครับ อันนี้คืออ้อยสิงคโปร์
เออตัวละเออ เกี่ยวนั่นแหละตัวฮะ
ดูนะครับ อึ๊บอ่ะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกไอ้
เขามันบ่มี
พวกมันออกนะครับทีนี้แล้วก็จะให้อ้อยขึ้น นะครับ
นายกำลังหามันแก้วเนาะนี่ไงมันกำลังหามันแก้ว
เด็กน้อย เด็กน้อยหนีโควิดนะครับวันนี้
เกี่ยวมันก็ปวด
โควิดก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับจังหวัดนครพนม ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว น้องทำอะไรคะน่ะ
แล้วมา อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
เบจิต้า
พวก อันนี้นะครับถ้า นั้นพวกผมก็จะเอาไปให้ควายนะครับ
เลิกกันบ่อันนะ นลุงมันอันว่างบ่มันไถแล้วมัน
ให้ควาย
งูเขาว่านมาบอก ของเฮาปัญญาพันตาย หญ้าพันลายกระดอกปีนึง
แผงโซล่าผมเอามาไว้ตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ อ่ะ เราต่อท่อมา ดูน้ำนะครับทีนี้ นะครับ น้ำมันก็จะไหลเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ พอแดดออกมันก็จะทำงานเลยนะครับก็สบายไปอีกแบบหนึ่ง ปิดไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นการทำการเกษตรก็ต้อง พึ่งพา แนวคิดสมัยใหม่บ้างนะครับ ถ้าเอาแต่แนวคิดสมัยเก่าก็ต้องใช้ควาย ในการไถนาเหมือนเดิมนะครับ เด็กน้อยคนนี้ทำอะไรคะนี่ เล่นสลามเหรอคะ ไหนดูสิ ว้ายปากแดงเลย โอ้ย
ทางขึ้นคุณยายเย็นครับ
เบิ่งวิธีการขุดที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวให้คุณยายขุดให้เบิ่ง
ไอ้คุณเบิ่งนะว่าเป็นหยุ่มขึ้นฮะ
ฮันดีฮันดีครับนะเห็นไหม ใครบ่เคยเห็นก็เบิ่งนะครับการขุดมันแก้ว
หัวมันบอกอืม ตรงนี้บอกให้เขาเห็นหัวมันเนี่ย
โอ้โหยายบอกให้เบิ่งนะครับ
ไม่ต้องใจจะเล่นเกี้ยวน้องใจจะเล่นเกี้ยวเอาไปทำ
อ้าวตัวนี้เลย
อ่ะยืนก่อนแม่จะถ่ายรูปน้องยืนขึ้นยืนขึ้นโอ้มีแต่หยาไม่อย่าลาดคือบ่ใส่
เห็นไหม
อืม กูจะเอาให้โปกกันไปอย่างที่ซะก่อน
หันหน้ามา
อย่างเด้อครับเด้อคุณนะ ต้องขุดออกไปอ้อมกว้างๆก่อน
เออบางกวหูเครือหัวมันไหลดิซะ เนาะ
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย
แล้วก็ค่อยๆนั่นเข้ามานะครับ ค่อยใกล้เข้ามาเห็นบ่
ยิ้มสวยๆไม่ต้องแลบ
นี่
ยิ้ม
นี่คือมันแก้วมันเทศญี่ปุ่นนะครับ
ไม่สวยแล้วลูกเอาลิ้นออกมาทำไมไม่สวย
งอน
แม่นบ่บุมีแต่ขอพันธุ์เข้ามามีแต่ว่าญี่ปุ่น
โชว์มันม่วงหน่อยโชว์มันม่วงหน่อย
ยังบูลู่ด้วยครับว่าพันธุ์อย่างอันนี้ขอเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย ที่ใหญ่อยู่ได้นี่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  เห็นไหมเอ่ย
โห
อ๋อหลายขนาด
อืมโหเป็นพูนเงาหนึ่ง
ประมาณ
เงาหนึ่งได้นี่
สี่เมตรสี่เมตรก็ได้แล้วครับกระสอบใหญ่หนึ่ง
คุณยายทางคุณขอคุณได้บ่คุณยายแย่งมาเลยทางคุณ
ใส่ ใส่ใส่ใส่ทางใดได้ได้
มาโคตรฟังแม่พี่ไหม
คูดโลด คะแนนคูดคะแนนจะซับหลายเด้อ
อู้หมดกระตีนจับจับจับอยู่
ไอ้ก็มาขุดทางนี้สิลูกพี่มานะแม่
อืมฮะ คู
อย่าไปนั่งจมอยู่หันแม่
แม่นที่พามันเด่นห้อนพัด
เออ
จะไปทางใหม่ได้นี่ฮะ ให้หลานเก็บหนวดมันออกขี้ดินออก
อ่าน้องจ๋ามาเก็บอันนี้
เออแม่นรูปออกน้ำขี้ดินฮะนี่
น้องจ๋านะ
นี่เอ้าบอกกระสอบมานั่งนี่นี่หลานรูปขี้ดินออกนะแม่มันติดเต็มคู่แล้วฮะ
มาแล้วนี่น้องจ๋า
ช่อยเดียว
น้องจ๋าทำงานน้องจ๋าเอาดินออกนี่แล้ว
ดินออกเอ้า
เอามาเอามา
เอ้นี่นี่นี่มายืนอยู่ตรงนี้นี่มานั่งอยู่ตรงนี้นี่
เอาอีหลาเฮ็ดอยู่เดซ่า
ฮันดีอ่าน้องจ๋าเอาดินออก
ยายนี่
หนูฮิบเอาเอา
เออไอ้ขุดเอาเลยลูกขุดเอาเลย
ตัวนี้เอาไปหนึ่งเห็นหนึ่งแล้วอยู่ดีนี่หวดหาเดยวนี่เศร้านี่
ขุด พี่จิคอมก็ขุดอ๋อใหญ่เลยไอ้เอาดีดี
เอากว้างๆ
ดีดีๆเอากว้างๆออก
เออ มีหอยพุ่นได้
ฮ่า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 
มันได้เขี่ยสิมันได้ขุดมันเย็นมันซับ อืม
เห็นไหมใหญ่เลยนะ
ดี
ไอไอเห็นบ่ไอเห็นบ่
ห่านซับเลยดิฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า
ฮ่า
มันหนังฉับ
เออเจ๊เลย
ซับซับแล้วมันเอาไว้โดนบ่ได้ได้
เออเขี่ยค่อยเขี่ยค่อย
ค่อยๆทำลูก
เออเขาบอกว่าพี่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 ตัวซับอันนั้น
อันดีผู้
ฮะโห
เอาคุณยายดึงขึ้นมาเบิ่งดู
โหโห
พระเจ้าอยากเบิ่งแล้วนี่โอ้ผู้ดอ
โห โหเออ
อ๋อ
อันนี้ของไออันนี้ของไอ
เอาน้องจ๋า ว้าใหญ่เลย
เอาหนวดมันออกนี่ด้วยล่ะ
เอาแล้ว อ่ะเก็บไป โอ้ยคือปากแดงแท้แม่ค้าเฮา
อืมมันสิซับ ผู้เออคุณเอากว้างๆผู้ผู้มันไปผู้เงานะฮะ ซึ่งมันเด่งงาม กะสีส้มคือกันแล้วมันเหลืองฮะนะฮะเอ้า
มันที่สั่งมันสมปี
<laughs> มันผสม มันสมปิ
ถ้านึ่งกันนึ่งนั่นมันเหลืองอยู่แล้วมันสีส้มๆอีกจังหน่อย คุณละพันจะเอามาแต่ใส่แล้วแต่ว่าก็ว่าพันนี่มันดก
เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อย่างกันแน่จากญี่ปุ่นจากสิงคโปร์จากมาเลเซีย
เอ้า
คุณยายไปขอมาเบิด อาลิลาวนี่ก็บ่จัก
อืมแล้วก็มี
อ๋อ เด็กคนนี้ก็ได้สาม โอ้โห เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาแล้ว ได้หนึ่งสองสามแล้ว
สี่สี่สี่
สี่เหรอ
สี่สี่ห้าห้า
ไม่เยอะจังเลย
เขาเอารถไถหันกะซีอันรถกะสิถึก
หู
ฮักกันเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเยอะได้นะ
แล้วก็ไปขุด
หูหู
เดี๋ยวพ่อเสียบตรงนี้ลงก่อนเนี่ย
สลัดเอาอีกนะ เขาจะเอารถไถในแรงเขาอัน
ดูนะ โอ้
โอ้
เยอะเลยนี่นะ
อันนี้ไอ้ขออันนี้ไอ้ขอ น้องจ๋า
เบาๆเบาๆไม่เอาไม่เอา
ห้ามขโมย
มันบ่ได้ขุดทั่วละ
ทำไมมันติดกันอย่างนี้
ขุดกะสิเคี่ยวหั่นแหละคือเคี่ยวเก็บหั่นแหละ
หาให้น้องหน่อยดิ
อย่าว่าได้ขาดคือ
มีอีกไหม ไม่มีแล้ว
เอาอะไรตีขึ้นยายสิถอกนี่
ยาย ยายคือบ่คุดแต่ฟังคุณมาฮะปลูกทางนั้นก่อน
บ่มันบ่งาม
ขอบคุณอีก
มันบ่งามทางน่ะมันหัวบ่ทันปานใด ตัวนี้มันงามแฮงได้ทางนี้ โอ้ยปิดออกแน่